สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอก พี่น้องคะอีนางก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ใส่หมวกค่ะ เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวแล้วก็ทรงทรงบ่สำบายพี่น้องทรงเริ่มที่จะเป็นหวัดอีกแล้วค่ะ ตื่นมานี่เริ่มที่จะเจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บโคนจมูก เหมือนจะมีน้ำมูกนะพี่น้องคะแล้วก็รู้สึกตื้อๆเทิงหัวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเออออกข้างนอกใส่หมวกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาต้มกาแฟแล้วก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้อีนางสิห่อข้าวห่อข้าวกับปลาทอดที่อีนางเฮ็ดปลาทอดเมื่อวานนี้ค่ะ พี่น้องคะเฮ็ดปลาทอดอันปลาทอดกินเมี่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ มันเหลืออีนางก็เลยสิห่อข้าวห่อใส่ข้าวไปกินที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้าวอีนางหุงไว้แล้วก็ควัดแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ เพราะบ่งั้นน่ะ มันเสียพี่น้องเสียคาหม้อเนาะค่ะเนาะขนาดว่าเอาหม้อใหม่มามันก็เสียพี่น้องเพราะว่าข้าวพอหุงแล้วเอาไว้สองมื้อสองมื้อกว่านี่เริ่มเสียแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ก็เลยว่าเสียดายข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็หุงเสร็จแล้วก็เอ่อกินบ่เบิดก็ควัดใส่ตู้เย็นเลยค่ะ อันนี้เป็นโดนัทอีนางซื้อมาจากบูติกเมื่อวานนี้ตอนเลิกงานพี่น้อง ซื้อเอาซื้อมาสองอันเมื่อวานนี่กินไปแล้วอันหนึ่งแล้วก็เหลืออันหนึ่งกินตอนเช้าก่อนออกไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอากาศหนาวเย็นคือเก่าค่ะมื้อนี้อากาศโอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดคืนค่ะเมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนนี่อีนางก็เข้านอนเร็วอยู่พี่น้องนอนเต็มอิ่มแต่ก็ตื่นกลางดึกอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ ตื่นสองรอบค่ะ พี่น้องคะรอบแรกตื่นตอนห้าทุ่มกว่ารอบสองตื่นตอน ตื่นตอนเอ่อตีสามคือเก่าพี่น้องค่ะตื่นมาเหี่ยวพี่น้อง <laughs> ไปค่ะ กินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานกันค่ะ พี่น้อง เช้าเช้ากับบรรยากาศที่หนาวๆแต่หิมะก็ยังบ่ตกเนาะค่ะเนาะหิมะจะเริ่มตกช่วงเดือนธันวาค่ะ เดือนธันวาประมาณกลางๆเดือนหรือปลายเดือนแล้วแต่สภาพอากาศเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะข้าวอีนางก็เข้าในอ่าตู้อ่าไมโครเวฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาปลาทอดใส่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้เอาไว้กินตอนแปดโมงตอนพักเบรกเนาะพี่น้องเนาะก่อนกินก็เอาเข้าไมโครเวฟอยู่ที่ทำงานอีกอีกรอบหนึ่งพี่น้องค่ะ กินบ่แห้งดอกค่ะเพราะว่าอีนางทอดปลาใส่เกลืออย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ใส่ซอสบ่ได้ใส่หยังเสร็จแล้วก็เก็บเมี้ยนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่ทันตื่นอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะจนกว่าเพิ่นสินอนตื่นก็สายๆพุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ <laughs> ไปจ้ะพี่น้องค่ะเดินทางไปเฮ็ดงานกันจ้า เสร็จจากงานแรกแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้องค่ะโคตรเซ็งเลยเมื่อเช้านี่ขับรถมา โอ้ย พี่น้อง จังว่าอีนางลืมจะว่าลืมก็บ่ได้ลืมเด้เพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้เปิดอิหยังไอ้กระจกรถลงเลยเด้ให้ เมื่อวานบ่ได้เปิดกระจกรถลงเลยเด้อตอนกลับบ้านนะ แล้วเมื่อเช้านี้อีนาง ขับรถมาเฮ็ดงานแม่นบ่ ก็จะว่ามันแม่นอีหยังเปียกๆพี่น้องไอ้กระจกรถอีนางฝั่งทางคนนั่งอ่ะมันเปิดแม่เปิดเบิดคืนเลยแล้วฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าอีนางงงมากเลยเมื่อวานนี้อีนางบ่ได้เฮ็ดอีหยังกับกระจกรถเลยเด้หรือว่าพ่อใหญ่เพิ่นอั่น เฮ็ดในไอ้แอปในโทรศัพท์เพราะว่ารถของอีนางเนี่ยมันสามารถเปิดปิดในแอปได้ในแอปโทรศัพท์ได้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ของ ในโทรในอ่าในโทรศัพท์ของพ่อใหญ่ก็มีก็มีอ่าแอปรถของอีนาง ของอีนางก็มีในแอปโทรศัพท์ของของเจ้าของจังซี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องโทรไปถามพ่อใหญ่ว่าเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่ได้เฮ็ดอีหยังกับรถอีนางบ่เป็นหยังกระจกรถมันคือเปิด แต่ว่าโอ้เปียกเบิดแล้วเสื้อเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตตัวเนี้ยอีนาง วางไว้หม้องตรงอ่าคนนั่งข้างหน้า เปียกเบิดเลยพี่น้องขนาดเสื้อขนาดเสื้อกันฝนได้เนี่ยยังเปียกแบบเปียกโชกเลยอ่ะ บอกโอ้โห มันเริ่มมาหยังได้ขนาดนี้วะ แต่ว่าอีหลีเมื่อวานนี้อีนางเลิกงานจากอ่าบ่ายสองเนาะเลิกงานบ่ายสองก็ขับรถไปเอายาให้พ่อใหญ่อยู่บูติกแถวนี้ล่ะแล้วก็ซื้อของจักหน่อยแล้วขับรถกลับบ้านแค่นั้นค่ะ บ่ได้ยุ่งยากอีหยังกับไอ้กระจกรถเลยเมื่อวานเนี่ย โอ้โหเปียกเบิดพี่น้อง เนี่ยกระจกรถฟังเนี่ย มันก็เปิดลงเหรอหรือว่าอีนั่งเลยกดไปถือกดผิด เนี่ยตรงเนี้ยเปียกเบิดเลยแต่ว่าเมื่อเช้านี้นั่งเช็ดแล้วค่ะ เนี่ยเสื้อตัวนี้มันว่าง ว่างอยู่แบบนี้พี่น้องดีนะที่ที่มีเสื้อตัวนี้มันรองรับน้ำฝนเต็มๆเลยถ้าบ่งั้นน่ะเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย งึด เนี่ยเปียกเบิดเลยค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบ้านอีนางอีนางจะต้องเอาไปตากเปียกเบิด เบิ่งข้างหลังเนาะ เปียกมาฮอดข้างหลังพี่น้องเนี่ยเปียกเบิดมีแต่น้ำ โอ้ย งึดเสียจักหน่อย เพียเปียกฮอดข้างล่างเพีย โอ้ยเนาะ ยังได้เป็นรถไฟฟ้าอยู่ สาดไฟไว้นำหน้าเมื่อคืนน่ะ โอ้ย ไม่งั้นจะกลับไปบ้านแต่ก็จำเป็นรื้อออกตาก โอ้ยเงืด ฝนบ่ตกพอแห้งพอไข่อยู่อันนี้ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน แล้วอยู่ดีๆกระจกมันก็เปิดลงนะโอ้ย เปียกเบิดพี่น้อง เปียกมีแต่น้ำ แล้วก็ส่งบ่สำบายได้มื้อนี้นะ ส่งปวดหัว <coughs> ปวดหัวแบบปวดหัวบอบออ่า เป็นหวัดนะแม่พี่น้อง ปวดหัวนี่มันปวดหัวได้หลายแบบได้พี่น้องค่ะ ปวดหัวไมเกรน ปวดหัวแบบไส้เอ่อสายตาหลายแล้วมันปวดหัว ปวดหัวแบบเป็นหวัด เป็นไข้จังซี่นะ ปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูก อากาศช่วงนี้นี่เบื่อมากเลยอากาศนะ เสร็จรถไปน้ำโจมไปน้ำพี่น้อง <laughs> ได้ใส่หมวกมากเพราะอากาศมันหนาวค่ะ มีน้ำมูกแล้วก็เจ็บคอ แล้วก็ปวดหัวส่งแบบว่า จะบ่สำบายนะแม่ เสร็จรถจักหน่อยก่อน หมองที่สองกันพี่น้อง รอกลับบ้านพุ่นแล้วจังจะได้ลื้อเอาผ้า รองเท้าขึ้นมาตากเนาะค่ะเนาะ ไป โอ้ย